ขายไม่ก็คือเขาจะตัดออกไป
มาจ้า กินยำ
แล้วก็จะมาตลาดใหญ่อะกำลังเดินสายอยู่
แซ่บบ่แซ่บก็กินคือเก่าแซ่บคือเก่าล่ะ
แล้วพอ หมดตลาดนั้น ก็จะ ตลาดนั้นยึดตลาดนั้นปล่อยแต่อีกตลาดที่มันไม่ค่อยดีก็ทิ้งเลย
กินยำมาม่าหมูยอ
เยอะนะแถวบ้านทำตลาด
แล้วก็ ผัดดอกหอมใส่หมู
สี่วันห้าวันหยุดสองวัน
เป็นคนจีนทำไมจะเครียด <laughs>
มัน
ที่แรกที่แรกพ่อใหญ่เอกว่าเขาขายเก้าอี้บ่ต้องซื้อขายสิไปอยู่ในหน้ารถแต่ว่า
เอาข้าวเลยบ่ อืม
มันสิไปนั่งในหน้ารถประจำมันสิได้มาขายผู้เดียวบัดนี้บัดนี้บัดนี้เขาสิเว้าพื้นบัดนี้ยามไปเที่ยวเนาะเพิ่นว่าน้ำเด้อครับน้ำแก้วละยี่สิบบาทครับเลือกใส่ได้ครับมาแล้วอยากหัวมันขายแค่หวยมาแล้วอยากหัว
ไปนะเขามาทำเขาก็อะไร
กินบ่ปากบ่เว้าอีกแล้ว เบิ่งแต่ท่ากินนะ
ชอบแนวนี้เนาะ
มะเขือเทศแซ่บแซ่บจ้า หวานกรอบ
มันไม่ได้เป็นลูกน้องตัวเองแต่จ๋าเนาะแต่ว่า
แล้วเก็บมาใหม่ใหม่
ไม่เราไม่ไปก็ได้ไม่มีใครบังคับ
บ่ได้เป็นลูกน้องไผแต่ว่าหั้นได้เอาใจคน
มันมาทำมาขายของ
เอ้า
มื้อสิ
มันต้องเอาใจคน
พอเที่ยงจักหน่อยมันสิสั่นสั่นมื้อนี้หิวข้าว
จ้ะ คนมาแม่นบ่โอ๊ยมันมันต้องหวานเนี่ยเฮ็ดให้กินน้ำ
กินนั่งหน้าคักเว้ย ผู้กินก็ดาย
หัวเทน้ำหวานได้บ่เขาก็ว่าได้
ธรรมดาล่ะขายของก็ธรรมดามันแนวนี้แหละมันเจอหลายรูปแบบคือกันล่ะ
นั่นแล้วบางคนแม่นบ่บางบางคนก็มีแบบว่า
อืม
กินกินหมดแก้วแล้ว
แซ่บคัก
ก็ขอเติมนะ
มามาขอเติมน้ำได้บ่เพิ่มสิบบาทก็ได้
แต่ว่า แต่ว่าใจเป็นค่านะ
อืม
ได้
ใจ
ให้
เจอเจ้าที่นี่เจอเจ้าถิ่นก็มี
หรือว่า
แซ่บหลาย
หรือว่าผู้ใดที่แบบว่า
ยำหมูยอ
อยากได้น้ำแข็งหน่อยๆได้บ่ได้จั่งซี้ก็ได้บางคนมันอาจจะแบบว่าตักใส่แบบโอ๊ยตักใส่แบบว่าเครื่องเครื่องแก้วจั่งซี้ก็ก็เรื่องของเพิ่นธรรมดา
ตักใส่ร้ายแต่นั้นได้น้ำน้อยล่ะ
อืมธรรมดา
อืม
ตักใส่ร้ายก็ได้น้ำน้อยล่ะ
มะเทศหวาน
ส่วนที่ใส่จากมันจะมันน้ำแข็งเนี่ยมันเป็นได้
แม่น
น้ำน้อยเดียวเนี่ยนะ
ส่วนใหญ่เพิ่นเพิ่นสิบ่ค่อยเอาใส่หลายเพิ่นอยากได้น้ำ
น้ำน้ำมันละน้ำมันเปลืองเนี่ยแต่ว่า
ท่ากินก็สิแสดงจักหน่อย
ขายหมดของ ยอดแล้วหลายแต่ว่ามันนั่นเที่ยนี้ก็เอาไปใส่ทุกอย่างเลยไม่เลย
อืม
อ๋อก็ไม่ฮอดตอนก็บ่ได้กินน่ะ
ถ้าไปหิวกันแน่ ข้าวบ่ทันได้กิน กินยำก่อน คุยโทรศัพท์ ธุรกิจร้อยล้าน
มันเป็นมันเป็นตลาดสองตลาดนี่ไปแล้วเปลวของญี่ปุ่นมันนี่ตลาดมันไกลนะ
อืม ม่วนใจ
เพราะว่า
แซ่บหลายเนาะ
ถ้ามันไต่ขายหุ่นมันจะบ่ไข่คอซิวตลาดนี้เป็นตลาดน้อยแต่ไอ้ผมก็เลยกินตลาดน้อยเลยผมก็เลยมาตลาดนี้เพราะว่ามันไกลมันเปลวของผมไปขายมัน
หมูยอ
บัดนี้ ตลาดแล้วแต่แต่ละตลาดกินบ่คือกัน
อ้าว